ได้แล้วพี่น้องปลาขาวเอา ดึกยังไงน่ะ
ปลา
นี่ใส่
ถึกแล้วถึกแล้ว
ถึกอีกแล้ววะสั่น มาคุย
ไปคลองเลย
นี่เอาสิเอาไปทางเทิงนี่นะ
โอ้หลอดแหเพิ่นอันแหเธอน่ะปลานะ จับลูกออกแต่แหลงนั่นนี่นะ
อืม สองโตแล้วพี่น้อง
แหใหญ่แหห่างโห
สองโตแล้วปลาขาว
จังไดดำเฮาให้งมดีๆนะบ่ได้งมดีๆได้ มันออกแหไปดำเลยแหจะมันห่างโห โอ้ก็ลุบแล้วค่ะนะ
นี่ทั้งหนาเขานี่
โอ้ยอีเดือดตัวจะคลองเลือด อ้าว อย่าดึงเด้อ แหผู้ขาด
ปลดลงปลดลง
แหผู้ขาดได้นะได้
เอาปลาไปไหว้ก่อนพี่น้องโน่นทางหน้าสิตีกันเลย
ลงน้ำพี่น้องเอ้ย
มาสิอุ้มนี่มะ บ่ลงก็สร้างมาอุ้มมาเอามาใส่แค้น
น้ำกูอาบ
แค้น
เบิ่งฮะ เอาโก้ย หักคออีกเยอะนะโอ้ยหนักโอ้ย
เจ็บสิเห็นยังพ่อ ดู ป่าพี่น้อง
เออไปพูดลูกดำในป่าพูดพูด
น้องดำ น้องดำได้ปลาพี่น้องเออเออ
แค่จะกวดอีก
เนี่ยปลาขาว
ระวังน้ำปากลานเด้อเอิญ
บีบหัวนะดำ
มีแต่มากี่หิน
ปลาขาวเนาะ เอาเด้อ
ปลาขาวพี่น้อง
โอ้
โอ้
ย
ยบ่ได้
รถมือพี่น้อง
เดี๋ยวนี่ถึกต้นโอ้ยมันก็โตเก่าแล้วนี่อู้
มันตกลง <laughs> มันตกลงมองได้นี่
บีบหัวมันนั่น
มาแค่มา
บาดกันบาดที่ได้ก็ได้เนาะ
ดำ
แค่มาดิพี่ลูกมาดิ
เอาเด้อ เดี๋ยวอย่าเหยียบแฮนนี่นี่นี่
บีบหัวมันมันมันดีนะ
มาแค่มา
งานว่าบ่อย่าเหยียบแห้งก็เหยียบ
เบิ่งเด้อน้ำระวังมันขาดเด้อ
ว่าจังได้เฮ้ย
พกจะไม่ถึงหน้าแล้วเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เมาแต่ ได้ป่าพี่น้องเอ้ยลืมสบายดีพี่น้อง พ่อกับสองเอิญคือเก่าพี่น้องจ้า
คนบอกอยู่ในป้าน่ะนะ
น้องดำกับบ่าวไข่ตึกแฮพี่น้องเอ้ย สบายดีปะลุงนะแม่เอ้ย
สบายดีป่ะลุงรอบเป็ด
<laughs>
ถ้าเอาหันมาได้บ่
ลงลง
<laughs>
เฮ้ย คือจะกับผู้ชาย พันสปอน
บ่ถือปลานะโตดำเลย
อย่ารุดลูกยืน
สบายดีพี่น้อง
แฮมันน้องดำนี่แฮบ่มานบ่
อ๋ออ๋อไอ้ดำเห็นยังกันนะ
ว่ายแล้ว
โอ้ยนี่ละ
พากันลงมาจนเบิด โหน้องแท่นจอมแสบ
อืมบักลีกหน้าเบิดแหละ
พ่อยในเฮ้ยโจ๊ก
ยกกูลีก
เฮ้ยอันนั้นเด้อขึ้นไปหาแนวใส่หอยลงมาเก็บหอย ไม่ใช่กระทง ได้อีกแล้วพี่น้องเอามาก็คู่ ได้ ปลายัง ปลาขาวอีกแล้วพี่น้อง เอามองมาไล่ดอกเนาะ ปลาขาวลายเนี่ยเอามองมาไล่เอา
ยังสูงนี่ มาสิครับ ยังสูงนะ
แล้ว
โอ้ยพี่หลกแหงฝากออกหมดเลย พี่หนแห
<laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย
พักหัวแล้ว
นักแล้ว
เจอเสยพี่น้อง
โอ้ยนึกว่าในห่าวแฮนะ
ไผไผงมเห็น
เฮา
แม่นบ่
เฮาแล้วเฮาไปงมมันเลยนะ
ดึงลงพัดลงไปยังมองดึกๆนะ ไอ้สิทธิ์แฮตึง ถึงให้ดับ ดำแล้วตัวได้ตัวเดียวได้ดำเลยเนาะ
มอตึกบ่
เดี๋ยวตึกตัวได้ตัวมัน <laughs> ไปเด้อ
เออ
ท้องได้เขาไปงมหาของ
ทองตัวใดน่ะ
เขาไปงมมาเขาจะ
หวานเจ้า นี่
โอ้หนาวเนาะเดี๋ยวหนาวนี่เนาะ
เดี๋ยว
เขาไปตาได้หอมแดดเลย
ปลาตอง
เจ้าแฮนะบ่ยอมตึกได้แฮขาด
เนาะเราวงเราส้มต่อไปพี่น้อง ตอนนี้กำลังคึกคืน มันมัน
เดี๋ยวตึกตึกเขาเหงาก็ไพ่มัน
มันตึกละ มันตึกละ
น้องน้องดำถึกอีกแล้ว เพิ่นคือหมานเห็นเนาะเพิ่นว่ามันรุดพี่น้องเอ้ย
ลุดออกไปตัวหนึ่ง ยังตัวหนึ่ง
อ๋อ โตบักใหญ่ อยู่ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เอา ไปตึกบอลแล้วนะ บอลดูดนะ
โอ้ยจะไปตึกน้ำเขาจะ
น่ะถ้าตึกเข้าไปยังแบบมีน้ำ
ยังบ่เสือกันเหรอไหม
ต้องใช้สิบมุนไปละ มุนเกิน ตึกเอาปลาตัวเก่านะปลาตัวลุกเลย
หัวมันก็ไปแล้ว เลย น้ำน้ำไฟ
นี่นี่นี่ แนวแนว แนวของตีนทางกูสิ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้องดำตัวเฮ้าขนาดนี้
ปล่อย
บริตัวแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรีบแบบ
อืมนี่นี่แล้ว
ได้ปะ
ทำยังบุษได้เอาขึ้นมา จะกี่ถือว่าว่าอะไรจะไปซื้อเฮา
เออเอาเสื้อเฮา
ป่าขาวท่านผู้ชม
เอาอีกแล้ว
ท่านผู้ชมป่าขาว
น้องดำมานมานพี่น้องเอ้ย
มาไหวแล้ว
เอาดิบีบหัวมันนะดำ
ห่าวเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาหางเหลืองนะ
ปลาซิวดำนะ
ฮะ
ปลาซิวตรงนั้นนี่
โอ้ไล่บ่ได้พี่น้องไม่ได้เลยสิ เอา มาจะเสื้อ
เขาว่าแล้วปลาทะเลนี่ปลาหางเหลือง
เอ้ย
นี่ หน่อไม้ตัวนี้เป็นเพิ่น
นั่น เขาบอกเขาซื้อปลาตัวเก่า
นิสัย
เนาะ อืม
อีกแล้วจ้าปะลุงพี่น้อง
เป็นไงวะ
เจอป่าอีกแล้ว มันหมานเอา
อ้าว
อ๋อ
<laughs>
นี่
เต็มเครื่องคู่แล้วไหมเอ้ย
นี่
พี่น้องปลาขาว
ปิ้งนัวๆแล้วนะ
น้ำลายแตก
โอ้ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่เลย
ได้บ้างนะนี่
อืม
เออ ดำดำตึกจนเมื่อยบ่ถือ
มันจะตึกกลางไว้
ดึกดึกบัดเดียวเพราะว่าที่ดึกดึก
เป๊ะเลย
ไปดึก
ดำบ่เชื่ออีก
โอ้มันขาวเงาไหม
นี่ไอ้ไก่
เออ
นี่
เออ
ไอ้ไก่
เนี่ย เออปล่อยมันขาดตามจะขาดกันนะ
ว่ามันถือป้ายมันอยากขาดเลยเนาะ
นี่เจ้าแห่งขาดวงข่อยแหละ
หายไปอย่างนั้นแล้ว
หมอดำนะคะก็ได้สองโต
สามสาม
สามได้ใช้
สาม
ได้นะคะตัวหนึ่งนี่นี่ตัวหนึ่ง
ห้าเอาขึ้นนั่นเด้ตัวนี้
เออกระตัวห้าวนับตัวห้าว
ตัวห้าเราก็ตึ้งลงอีกคนนี้
เออเนาะสามเนาะ บ่าวลิกลุยเอะลุยอีกแล้วพี่น้อง เพิ่มสามคนบัดนี้
เหมือนปลาตัวดุบขึ้นด้วยดุบมือ
บ่าวลิกงุ่มเอาก็ได้พี่น้องเอ้ย สามสหาย โซสควิกแพ็กอีกเลย ให้บรรดาเมียน้อยทั้งหลายเบิ่งพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หน้าขาวแต่ข้อแหละ ระวังน้ำเด้อ
โดนนะดำเลย
ดุกดุกดุก
เดี๋ยวบ่
ทางเจ้าวะ
บีบหัวมันไหม
ลัดแม่ทั้งนั้นนะมันสิออกนะ
ดำบีบหัวมัน บริจกกับฮอดพื้นค้อน
อืม
อยู่ในน้องอะไรดำ หวาน
เออมันอยู่ในน้องแล้วมันสิไปใจ น้องพี่น้อง
ยัง
อย่าเอามาเลยมันใจ
ดูได้เนาะ
เก็บไป
น้ำใส่ครับ ไปคือยังน้ำใส่ หมดเลย
โอ้โถ
เขามาจุบโอ้ยพอแห้ง
ตัดได้นะ ปากคอได้ส่วนอยู่นี่
น้ำอื่นผมตัวว่าแล้วน้ำพันนี่สิ
ไอ้ไก่
ถืออีกแล้วพี่น้อง
เนาะ เอาเฮไปงมเฮผัดบ่เอาทางหนึ่งลงเอาลงในเซเว่นทางนั้นน่ะ
น้องดำได้อีกแล้ว
ก็ออกหรอวะโอ้ย
มันบ่ได้ออกนะ
เฮ้ย
น่ะเอาลงเห็นยังวันเอาขึ้นมา
เฮ้ยใส่ละ
ไปยังเฮ้ย โอ้ยปลากระเดิด
ระวัง เอาลงแน่นั่นทางนั้นน่ะ
ปลากระเดือด ปลาปลากะลี่ได้นี่
ติ๊กตัวดัก
ทางไทยเขาเอิ้นเลย ป่ายังก็
หักหัวก่อน
เหมือนออกโอ้ยเหมือนออกนิด
บีบหัวมัน
หัวข้าง
ไปยังเฮ้ย
ฝาเดียวกันนะ
ได้อีกแล้วพี่น้องตัวบักใหญ่
ลงแน่นั่นทางนั้น ลงกดลงหน่อยตี โอ้ทำตัวสิริโพสโอ้ยทำโพสต้องเธอแล้วทำโพสแห้งเด้อแห้งเข้าได้
โอ้จกกับปลาดุกอ่ะดูมาหู
บาลีว่าเจ้ากับปลาดุกก่อนว่าซั่น
ไอ้ไข่ห้าไม่ก่อนใช่ บ่ได้เด้อ
คอยเด้อ
สิได้พากัน ขึ้นเมื่อดำไห้ดำนานแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้เฮากับสิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ้าคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อพี่ฟานยังก็กราบขอโทษขออภัย
นั่นอยู่บ้าน
บ่
ไปเลยพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสมองสุบอมเบอร์สุขุสุขคนเนาะ
เขาหวานดีละ อาเจ้าหวานเจ้า
บ๊ายบาย
เจ้านะ